สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับใหม่แกะกล่องกิ๊กครับสามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ครับ แคท โอ้ สวยงามครับสียังไม่ถลอกเลย เคลลิ่งครับ ขยายลายทางอีกแล้ว <laughs> โอ้สวยครับสวยใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับ นี่มันต้องรุ่นนี้ครับ สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ใหม่ล่าสุด อันนี้ขยายลายทางอีกแล้วครับ ก็คือเอาเศษหญ้าออกก่อน ตรงไหนมีต้นไม้ก็ ทำการ ล้มเลยครับ ห้าฟัน โอ้รถวิ่งเร็วมาก อันนี้ขยายไหลทาง ไม่ใช่สี่เลนครับ ขยายไหลทางให้ กว้างขึ้นเส้นทางนี้จะไปสุรินทร์ครับ สุรินทร์อุบลศรีสะเกษไปได้เลย เส้นทางเลี่ยง เทศกาลครับ จะมีต้นไม้หนึ่งต้นครับ เดี๋ยวมาดูเขาล้ม สวยครับ โลโก้ใหม่ พงกี้ก็เป็นโลโก้แคทเลยครับ ไม่กิ๊กครับแกะกล่องสีพงกี้ยังไม่ถลอกเลย เอาเศษหญ้าออกครับ เอา วัชพืช <laughs> ข้างทางเคลียริ่งนั่นแหละ แล้วก็เอาดินมาเทครับเอาเกรเดอร์มาแล้วก็ ทำขยายไหลทาง เดี๋ยวดูเขาล้มต้นไม้ ขยายสี่เลนบ่ มาได้ใส่ครับนี่
ว่าเนานี่แหละ
บ่
มาจากบุรีรัมย์
มาจากบุรีรัมย์ บ่ โอ้ ใหม่เลยเนาะแกะกล่องเลยเนาะ อ้าวลูกพี่เขาลงให้ยัง เดินสำรวจกันครับ ว่าจะล้มยังไงเพราะว่าต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะ ล้มไปเลยเหรอลูกพี่
ยังหามุดอยู่เลยครับ
ว้า อันนี้ก็อันนี้ก็ล้มเลย
ครับลม
ไอ้ต้นนั่นก็ล้ม
ตัวนั้นกันมันไงไว้ก้อนขาดมาซอยอีกตัวหนึ่ง
ว้ามีการมาซอย
บ่ไหวสายไฟนะ
โอ้ อ๋อ สายไฟ
ขึ้นไปเบิ้งได้ครับขึ้นไปเบิ้ง
ว้า โอ้ ขออนุญาตเบิ้งเด้อไม่ไม่ <laughs> โอ้มีการอนุญาตให้ดูด้วยครับ ข้างในโอ้แจ่มเลย สวยครับ อันนี้ใหม่แกะกล่องกิ๊กเลยครับ
โอ้แต่กูยังไม่สุดเลยลูกพี่อยู่ยันนู่นก่อนนี่
ไหน
นู่นแล้วนู่นนี่ ครับ ลองเดินเดินไปดูที่ไอ้ มุดตะปูมันสุดตรงไหนทำไมมันไปเรื่อยเลย ครับยาวแท้
เฮ้ย
มันจะเข้าสายเก้านี่
<laughs> อันนี้เพิ่งออกมาใหม่บ่
ได้สิบแปดชั่วโมงอ่ะ
สิบแปดชั่วโมงเอง โอ้ สิบแปดชั่วโมงครับ ครับนิ่มบ่
ก็พอได้
บ่พอได้บ่
เครื่องน้อย
เครื่องสี่สูบบ่
สี่สูบน้อยกับตัวเบ
น้อยกว่ากูบีอีก
สี่สูบเข้ากันเป็นเครื่องน้อย
อ๋อ อันนี้ขยายไหลทางครับ กี่กิโลอ่ะ อ๋อสองกิโลกว่า ไม่เปลืองน้ำมันมั้งเนาะสี่สูบงี้เนาะ
ถ้าถ้าเกียร์นิ่งแบบนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบลิตรได้
อ๋อ
แต่ว่าเคนๆกันน่าจะถึงร้อย
ครับ ไปแล้วครับหัวหน้าใหญ่ <laughs> อันนี้อันนี้ล้มเลยครับต้นข้างหน้าเดี๋ยวรอดูก่อนสายไฟมันเยอะ อ๋อสายไฟอยู่ฝั่งนี้ดิ อ๋อนี่นะ เนี่ยอยู่ฝั่งนี้ครับสายไฟ อ่ะลงมาสูบบุหรี่นิดนึงครับเดี๋ยวก็ลุยต่อเลย โอ้ไม่กิ๊กครับ สี่สูบ อ่ะตัวนี้จะทำยังไง โอ้ยเดินโอ้ย หักเลย อู้เรียบร้อย <laughs> โอ้อะไรมันจะง่ายเลย ง่ายมากครับ ง่ายจริงๆ อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้เลยครับ สายโหดเหมือนกัน ประเภทล้มต้นไม้นี่ชอบครับเราชอบมาก อันนี้ติดสายไฟครับฝั่งนี้ก็สายไฟเหมือนกัน กับแคทสามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ครับ อ๋อ เดี๋ยวเราอยู่ข้างล่างดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าปลอดภัยครับ ต้องดูรถด้วยครับสวนมาสวนไปสวนมาครับ เอา ใส่เลย เรียบร้อยครับ หนึ่งกิ่งก้านสาขา <laughs> เดินตามลาดยางเลยครับ สิบแปดชั่วโมง <laughs> เพิ่งได้สิบแปดชั่วโมง ใหม่กิ๊กแกะกล่องครับ กับ สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ไม่มีพนักงานคอยเก็บเศษไม้ครับ นี่มีละถือไม้กวาดด้วย ต้องขออภัยในความไม่สะดวกครับ โอ้ ดูการบิดตัวครับ อันนี้ไม่ต้องดราม่านะเพราะว่ายังไงเขาก็ทำทางใหม่อยู่แล้ว <laughs> ประมาณนี้ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ